สวัสดีวันศุกร์เจ้า สุขกาย สุขใจ อยู่บ้านไว้ปลอดภัยแข็งแรง เฮามาปะกันทุกวันศุกร์ วันศุกร์นี้จะเป็นการอัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จะมีข่าวอะหยังพ้องนั้นเฮาไปรับชมกันได้เลยเจ้า ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยพะเยา วันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ให้คำปรึกษา ชี้แจง แนะนำ ตอบปัญหา เกี่ยวกับสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน โดยใช้นวัตกรรมของสำนักงาน ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมให้บริการประชาชน ศูนย์บริการร่วม One Stop Service ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพะเยาส่วนหน้า ศูนย์การค้าท็อปพลาซ่าพะเยา ในวันพุธที่ ยี่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมบูรณาการตรวจแรงงานเข้มในสถานประกอบกิจการ สร้างการรับรู้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา และในเวลา สองทุ่มครึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ตรวจจัดระเบียบสังคม ป้องกันการค้ามนุษย์ และเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ณ สถานบริการ สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้รับการประสานงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ขอความร่วมมือปิดคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานฮื้อนายจ้าง ซึ่งมีสำนักงานแห่งใหญ่ตั้งอยู่ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา และทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานก็ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบโดยเร็ว ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้ร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมือง และทางสำนักงานยังได้รับเกียรติบัตรจากกระทรวงวัฒนธรรม ในการรณรงค์ส่งเสริมและสืบสานความเป็นไทย ด้วยการแต่งกายผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าทอ ผ้าถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบโมง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมรับมอบนโยบายและติดตามผลการดำเนินงานของกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และในเวลาบ่ายโมงครึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีปิดศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดพะเยาครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่สอง จากการอัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ของทางสำนักงาน ก็อยากฝากให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด อย่าลืมสวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือ เช็คอินไทยชนะ บ่ประมาท การ์ดบ่ตก แรงงานพะเยารวมใจต้านภัยโควิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube Channel ของสำนักงาน และของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเจ้าเจ้า กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สุขกาย สุขใจ อยู่บ้านไว้ ปลอดภัยแข็งแรง สวัสดีเจ้า
ให้กันและกัน พัฒนาสร้างความสามัคคี ระบบทวิภาคี หุ้นส่วนแรงงานสัมพันธ์